โอ้ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ผึ้งโพรงครับ ต้นที่ผมมาดักล่อไว้ โค่นนะครับต้น ต้นไม้เจอลมแรงครับ นี่ครับ โอ้ เลิกเป็นแผ่นเลยครับเนี่ย เจอลมพายุครับ เดี๋ยวมาดูผึ้งโพรงที่ผม วันนั้นมาดักมันไม่เข้าครับแล้วผมก็ย้ายไปที่ต้นแค แล้วปรากฏว่าต้นแคเข้าเข้าแล้ว แต่ผึ้งนี้ยังอีกกลุ่มนึงยังอยู่นี่อยู่ครับ นี่ครับ โพรงที่อยู่ ที่พอถังมาล่อมันเนาะเนี่ยเศษที่ผม ดักมันตะข่ายดัก ยังอยู่ครับ นี่ครับ เจอลมพายุ โอ้ น่าจะย้ายเข้ากล่องผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปตั้งกล่องไว้ตรงนู้นครับ ผมมีกล่องตั้งไว้อยู่ เดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับ โพรงมัน อาจจะเจอมดกวนเนาะ หลังนี้ต้นได้โค่นแล้วครับ ปิดตำนานครับ แต่ผมตั้งกล่องล่อไว้ ประมาณร้อยเมตรอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมตั้งล่อไว้ ต้นพุทราครับ ว่ามันจะอยู่ไหม โอเคครับ ครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นครับเนี่ยต้นไม้ที่ล้มครับเนี่ย พุ่มเนี่ยครับปลายนิ้วครับเนี่ย ที่มี รูผึ้งโพรงเนาะที่ผมไปล่อไว้ แล้วมาอีกหน่อยนึง ผมมาตั้ง ขอนไม้อยู่นี่ครับ ล่อผึ้ง อาจจะมา เข้าก็ได้ครับ อาจจะเข้าก็ได้มันมา เผื่อมันย้ายมาจากนู่นครับ มานี่ นะ ตั้งล่อไว้นี่ครับ ดูที่ว่ามันจะ เป็นไงมันจะเข้ามากล่องนี้เปล่า แล้วผมจะเอาไฟ ไฟแช็กลนเนาะ ลนปากรูไว้ ลนไข่ผึ้งไว้ ล่อมันเข้ามา นี่ครับ ดูเข้ากันครับ ตั้งไว้อย่างนี้ เป็นตอเล็กๆครับอันนี้ ตอไม่ใหญ่ เผื่อเข้าครับ ใกล้ๆครับเนี่ย ไม่รู้มันจะมาไหมใกล้เกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะพาไปดูกล่องที่ ที่ผม ล่อไว้ กล่องถังนะครับที่ล่อผมล่อไว้ ต้นนี้แล้วผมไปตั้งต้นแคเดี๋ยวพาไปดูต้นแคครับ ต้นแคก็เข้า เกือบ เกือบเดือนแล้วมั้งครับ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับ นี่ครับต้นแคต้นนี้ครับ ที่เรามาตั้งกล่องไว้ ที่มาจากต้นสะเดาที่ล้มเมื่อกี้นะครับ ต้นสะเดาที่ล้มเมื่อกี้ ที่ผมไปล่อไว้แล้วก็มาตั้งไว้เอากลิ่นมันนะ แล้วก็กล่องนี้มาอยู่แล้วครับ นี่ครับกล่อง เดี๋ยวเข้าไปใกล้สักหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวดูตัวมันครับบินเข้าบินออกเดี๋ยวผมซูมเข้าไปครับ เนี่ยครับตัวมัน บินเข้าบินออก ต้นสะเดานั้นก็ โค่นไปแล้วครับ แล้วผมก็มาตั้งไว้นี่ นี่ครับ นี่อีกเป็นอีกรังหนึ่งครับที่ ผมล่อแล้วมันเข้าครับ นะ ไปไว้นี่ครับถัง ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกรังหนึ่งครับ อยู่ต้นยูคาครับ ที่ผมล่อเข้าคือกันครับแต่ตัวไม่หนา ตัวไม่น่าจะเยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เดี๋ยวอัปเดตตรงนี้ก่อน เนาะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู อีกกล่องหนึ่งที่เข้าแล้วครับ เนาะไปไปกันครับ ครับพามาดูอีกรังนึงครับ ที่ว่ามันเข้าแล้วครับ แต่ตัวมันน้อยครับบางครับ ไม่รู้ว่ามันจะ นั่นไหมมันบินเข้าบินออกน้อยมากครับรังนี้ แต่มันเข้าครับ เมื่อกี้ไหนๆครับบินเข้าไปแล้ว เดี๋ยวซูมไปใกล้ครับ บินเข้าออกน้อยมากครับ นานๆบินเข้าออกทีครับ เนี่ยครับบินออกไป เนี่ยบินออกมาแล้วครับ แต่บินออกเข้าออกน้อยมาก รังนี้ ยังแปลกใจว่ามันมีรังอยู่หรือเปล่า อยากจะส่องดู เข้าออกเยอะน้อยมากครับเนี่ย เนี่ยออกไปแล้วครับ ยังไม่มีเข้ามาครับออกออกไปสามสี่ตัว ให้มันสร้างรังใหญ่ๆแล้วผมจะย้ายหนีครับ อยากรู้ว่ามันรังมันใหญ่ขนาดไหน ก็ได้ย้ายหนีมดเยอะครับ แถบนี้ ให้มันสร้างรังใหญ่ๆได้ดีก่อนครับแล้วผมก็จะย้าย ย้ายหนีมดเนาะ รังนี้ เป็นอีกรังหนึ่งที่มันเข้าแล้ว นี่ครับ รังนี้ เดี๋ยวส่องส่องดูให้มัน นะครับบินเข้า บินเข้าออกเข้าออก เนี่ย เนี่ยมันเข้าแล้วครับ เดี๋ยวขอส่องดูกันครับ ไป เดี๋ยวอัปเดตรังนี้ไว้ที่เท่านี้ครับ ตัวเข้าน้อยมากครับ แล้วก็มดก็มีเยอะ รอให้มันสร้างรังให้มัน ใหญ่ๆผมก็จะยก ไปอยู่ที่เดียวกันให้หมดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรังต่อไปครับ ครับมาดูอีกรังครับ ไม่รู้ใครขยับรังผึ้งผมครับเนี่ย ไม่ ไม่ใช่โดน ลักเอาเลยครับเนี่ย รังนี้ นี่ครับเป็นรังแรกที่มันเข้าครับรังนี้ รังนี้ นะ เป็นรังที่ รังแรกที่เข้าเลยครับเนี่ยเดือนได้เดือนกว่า เดือนนึงนะประมาณเดือนนึง โอเคครับรังนี้ ไปรังอีกรังนึงครับอยู่นู่นครับ พาไปดูครับ รังนี้อยู่บนกระท่อมเหมือนกันครับย้ายมาครับรัง ที่มันเข้า รังที่สองเนี่ยรังเนี้ย เข้ามาครับเนี่ย ดูเข้าดูออก เข้าข้างเข้าหน้า เข้าสามรูครับตัวนี้ นี่ครับ เข้าสามรูรังใหญ่เหมือนกันครับ ห่างกันสี่วันครับสองรังนี้ โอเคเดี๋ยวผมหา ก็จะหา ตั้งหลักไว้แถวนี้ครับข้างล่าง จะไม่ไว้บนกระท่อมครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ โอ้ ว่าจะปิด คลิป เดี๋ยวผมพาไปดู กระท่อมนี้มีอยู่สามรังครับ รังทั้งนี่ครับ อยู่ข้างล่างก็อยู่แล้วนะครับเนี่ย รังเนี้ย เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับ รังข้างล่างก็อยู่แล้ว แต่เปิดต้องเปิดแฟลชครับ นี่ครับ มีตัวอยู่นะครับ เนี่ยตัวมันครับ นี่ห่วงยาง บินเข้านะครับ โอเคครับ แต่ไม่รู้ใครมาขยับของผมเนาะอันนี้ หันปากแล้วหันปากมันอยู่ทางทางนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ อัปเดตรังผึ้งไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ